สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ride to Sky วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับหนึ่งในขีปนาวุธต่อต้านเรือที่น่าสนใจที่สุดของจีนอย่าง C เจ็ดศูนย์หนึ่ง และ C เจ็ดศูนย์สี่ ซึ่งเป็นอาวุธขนาดกลางแต่ทรงพลัง ที่ได้รับการออกแบบมาเพื่อรับมือกับภัยคุกคามในทะเลอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด เริ่มกันที่ C เจ็ดศูนย์หนึ่ง ขีปนาวุธรุ่นนี้ถูกพัฒนาโดยประเทศจีนเพื่อเป็นขีปนาวุธขนาดเล็กที่สามารถโจมตีเป้าหมายทางทะเลเช่นเรือรบขนาดเล็กเรือเร็วหรือเรือตรวจการได้อย่างแม่นยำ จุดเด่นของมันคือขนาดที่กระทัดรัด น้ำหนักเบาและสามารถติดตั้งได้บนแพลตฟอร์มหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นเรือรบเครื่องบินหรือแม้แต่รถยิงภาคพื้นดิน C เจ็ดศูนย์หนึ่ง มีความยาวประมาณ สองจุดห้า เมตร น้ำหนักราว หนึ่งร้อย กิโลกรัม หัวรบหนักประมาณ สามสิบ กิโลกรัม ใช้ระบบขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์เทอร์โบเจ็ตขนาดเล็กสามารถทำความเร็วได้ราวแมท ศูนย์จุดแปด ถึง ศูนย์จุดเก้า ระยะยิงสูงสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า กิโลเมตร ซึ่งถือว่าเหมาะสำหรับภารกิจโจมตีระยะใกล้ในเขตชายฝั่งหรือพื้นที่ที่มีการรบแบบรวดเร็ว ระบบนำวิถีของ C เจ็ดศูนย์หนึ่ง มีหลายรูปแบบให้เลือกทั้งแบบเรดาร์ active แบบอินฟราเรดและแบบนำวิถีด้วยทีวี ที วี guidance ซึ่งช่วยให้ผู้ใช้งานสามารถเลือกตามความเหมาะสมของภารกิจได้ จุดนี้เองที่ทำให้ C เจ็ดศูนย์หนึ่ง กลายเป็นขีปนาวุธที่มีความยืดหยุ่นสูงในการใช้งาน ต่อมาเรามาดู C เจ็ดศูนย์สี่ ซึ่งถือเป็นรุ่นที่ถูกพัฒนาให้มีสมรรถนะสูงขึ้นจาก C เจ็ดศูนย์หนึ่ง โดยตรงจุดเด่นที่สุดของ C เจ็ดศูนย์สี่ คือพลังทำลายที่มากขึ้นระยะยิงไกลขึ้นและระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ทันสมัยกว่า C เจ็ดศูนย์สี่ มีความยาวประมาณ สามจุดห้า เมตร น้ำหนักราว สามร้อย กิโลกรัม หัวรบหนักถึง หนึ่งร้อยสิบ กิโลกรัม สามารถโจมตีเป้าหมายได้ไกลถึง สามสิบห้า กิโลเมตร ระบบขับเคลื่อนใช้มอเตอร์เทอร์โบเจ็ตรุ่นใหม่ที่ช่วยเพิ่มความเร็วและเสถียรภาพระหว่างการบิน ขณะเดียวกันระบบนำวิถีของมันยังเป็นแบบ Active Radar Homing ที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้อย่างแม่นยำแม้ในสภาพอากาศเลวร้าย C เจ็ดศูนย์สี่ ได้รับการออกแบบมาเพื่อใช้โจมตีเรือรบขนาดกลางเช่นเรือคอร์เวตหรือเรือฟริเกต โดยเน้นการเจาะเกราะและทำลายโครงสร้างหลักของเป้าหมายในครั้งเดียว ความสามารถนี้ทำให้มันเป็นอาวุธที่หลายประเทศในเอเชียและแอฟริกาให้ความสนใจอย่างมาก ทั้ง C เจ็ดศูนย์หนึ่ง และ C เจ็ดศูนย์สี่ ถือเป็นขีปนาวุธในตระกูลเดียวกันที่มีแนวคิดการออกแบบคล้ายกัน คือให้มีประสิทธิภาพสูงแต่ต้นทุนต่ำ เหมาะสำหรับกองทัพเรือของประเทศกำลังพัฒนา ที่ต้องการอาวุธที่ใช้งานง่ายแต่ทรงพลังขีปนาวุธทั้งสองรุ่นสามารถติดตั้งได้บนเรือเล็ก รถบรรทุกภาคพื้นดินหรือแม้แต่เครื่องบินโจมตีเบา ซึ่งทำให้สามารถปรับใช้ได้ในหลายสถานการณ์ อีกหนึ่งจุดน่าสนใจคือการที่จีนได้พัฒนาเวอร์ชั่นส่งออกของขีปนาวุธทั้งสองรุ่น โดยเฉพาะ C เจ็ดศูนย์สี่ ที่ได้รับการเปิดตัวในงานแสดงอาวุธหลายแห่งทั่วโลก เพื่อแสดงถึงศักยภาพของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของจีนที่เติบโตอย่างรวดเร็ว ขีปนาวุธเหล่านี้ยังมีราคาที่ถูกกว่าระบบตะวันตกหลายเท่าแต่ยังคงให้ประสิทธิภาพในระดับที่น่าทึ่ง ในการทดสอบจริง C704 แสดงผลลัพธ์ได้ดีมากโดยสามารถล็อกเป้าหมายได้อย่างแม่นยำ และพุ่งเข้าชนในมุมต่ำระดับน้ำ ซึ่งเป็นลักษณะการโจมตีที่อันตรายต่อเรือศัตรูอย่างยิ่ง เพราะหัวรบจะระเบิดบริเวณแนวผิวน้ำ ทำให้เกิดความเสียหายทั้งแรงระเบิดและแรงอัดจากคลื่นแรงดัน หากเปรียบเทียบกันแบบตรงไปตรงมา C701 จะเหมาะกับภารกิจที่ต้องการความคล่องตัวสูง ยิงเร็วเคลื่อนที่ไวและเป้าหมายขนาดเล็กส่วน C704 เหมาะสำหรับภารกิจที่ต้องการพลังทำลายและระยะโจมตีมากกว่า จึงเป็นคู่หูที่สมบูรณ์แบบสำหรับกองทัพที่ต้องการความยืดหยุ่นในการป้องกันชายฝั่ง ในอนาคตมีแนวโน้มว่าจีนจะยังคงพัฒนาเวอร์ชันใหม่ของขีปนาวุธตระกูลนี้ต่อไป อาจเพิ่มระยะยิงความแม่นยำและระบบนำวิถีที่อัจฉริยะมากขึ้น เพื่อตอบโจทย์สงครามยุคใหม่ที่เน้นความเร็วและความแม่นยำเป็นหลัก และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของ C701 และ C704 ขีปนาวุธต่อต้านเรือที่เป็นอีกหนึ่งตัวแทนของเทคโนโลยีอาวุธทางทะเลจากจีนที่ไม่ควรมองข้ามเลยครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง RideToSky เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหารรถยนต์และอาวุธยุคใหม่จากทั่วโลกครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ